สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมารู้จักและเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเศษส่วนแท้กันนะครับ เศษส่วนแท้คืออะไร เศษส่วนแท้ก็คือ เศษส่วนที่มีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนนั่นเองครับ มาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ จากรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้นะครับ แบ่งออกเป็น 1 2 3 4 5 6 7 แบ่งออกเป็น 7 ส่วนเท่าๆกันนะครับ แต่ว่าระบายสีอยู่เพียง 1 2 3 4 5 6 ระบายสีอยู่ 6 ส่วนนะครับ จากทั้งหมด 7 ส่วนนะครับ ดังนั้นเราจึงสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ เศษ 6 ส่วน 7 นั่นเองครับ สังเกตนะครับว่าตัวเศษจะน้อยกว่าตัวส่วนนะครับ นั่นก็คือเศษส่วนแท้นั่นเองครับ ส่วนเศษส่วนในข้อนี้นะครับ สามารถอ่านหรือเขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า เศษ 6 ส่วน 7 นั่นเองครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับ รูปนี้นะครับแบ่งออกเป็น 6 ส่วนเท่าๆกันนะครับ แล้วก็ระบายสีอยู่ 2 ส่วนนะครับ ดังนั้นเราจึงสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่า เศษ 2 ส่วน 6 นั่นเองครับ แล้วเราสามารถอ่านหรือเขียนเป็นตัวหนังสือได้ เศษ 2 ส่วน 6 นั่นเองครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับ รูปนี้แบ่งออกเป็น 3 ส่วนเท่าๆกัน ระบายสีอยู่ 1 ส่วนนะครับ ดังนั้นเราจึงสามารถเขียนให้เป็นเศษส่วนได้ว่า เศษ 1 ส่วน 3 นั่นเองครับ แล้วเราก็จะสามารถอ่านหรือสามารถเขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า เศษ 1 ส่วน 3 นั่นเองครับ ไปดูตัวอย่างถัดไปกันเลยนะครับ ตัวอย่างในข้อนี้คือ แบ่งออกเป็น 1 2 3 4 5 6 7 แบ่งออกเป็น 7 ส่วนเท่าๆกันนะครับ แต่ว่าระบายสีอยู่ 1 2 3 4 5 ระบายสีอยู่ 5 ส่วนนะครับ ดังนั้นจากรูปนี้เราจึงสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่า เศษ 5 ส่วน 7 และสามารถอ่านหรือเขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า เศษ 5 ส่วน 7 นั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ พอจะเข้าใจเรื่องเศษส่วนแท้กันหรือยังครับ ถ้าเข้าใจแล้ว หวังว่านักเรียนคงจะทำแบบฝึกหัดได้นะครับสำหรับคลิปนี้คุณครูขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ